นุญาตนะคะ เสียงแทรกซ้อนมาเยอะมากๆเลย <laughs> ปิด
พุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้าง <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs>
หวานเปรี้ยว คนละรสชาติแต่รวมๆอร่อย <laughs> หนาว
ตอนนี้มันกินแซ่บค่ะ ยังบ่ได้ล้างค่ะ ตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะ เพิ่งเอามาค่ะ ยายไลเพิ่งจะเทเนาะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่า งามใจเนาะ ล้นเหลือเลย ถาดไม่ได้ <laughs> ถาดใหญ่เบ้อเริ่มเลย สองต้นค่ะ บักทันมาจากสองทีเนาะ แต่บอกว่าแซ่บ พ่อตาเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ากินลองเบิ่งเดี๋ยวจะติดใจ หมากทันจากเพื่อนๆค่ะ เยอะบ่ สวยไหม
ถาดนี่หน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งค่ะ ถามว่ายายไลมักแบบใดยายไลมักแบบนี้ค่ะ แบบนี้แซ่บบ่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
พุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้าง <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs> เพิ่นเอามาให้เนาะ เยอะบ่ เยอะบ่ ทันสองต้น
ถาดนี่หน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งค่ะ ถามว่ายายไลมักแบบใดยายไลมักแบบนี้ค่ะ แบบนี้แซ่บบ่แซ่บ อันนี้ก็สายพันธุ์ค่ะ นี่สายพันธุ์จะเป็นหน่วยยาวๆรีๆสีถ้าหน่วยกลมๆนี่อร่อยคือกันค่ะ แต่คนละรสชาตินี่ค่ะนี่คนละรสชาติ
เพิ่นเอามาให้เนาะ เยอะบ่ เยอะบ่ ทันสองต้น ตอนนี้มันกินแซ่บค่ะ ยังบ่ได้ล้างค่ะ ตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะ เพิ่งเอามาค่ะ ยายไลเพิ่งพุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้าง <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs> ตอนนี้มันกินแซ่บค่ะ ยังบ่ได้ล้างค่ะ ตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะ เพิ่งเอามาค่ะ ยายไลเพิ่งทันหน่วยงามๆ ใส่ตาแว่นตาเนาะ <laughs> เอิ้นตาหนอมเลย <laughs> เจ้าเอิ้นตาหนอม เจ้าบ่ต้องมาเอิ้นข่อยเด้อ <laughs>
ตาแซ่บค่ะ เอามาสู่เบิ่งเนาะใกล้ๆค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> งามงามค่ะ กินแล้วแซ่บบักทันสองสาย
เพิ่นเอามาให้เนาะ เยอะบ่เยอะบ่ ท่านสองต้น น้ำใจเนาะล้นเหลือเลยถาดไม่ได้ <laughs> ถาดใหญ่เบ้อเริ่มเลย สองต้นค่ะบักท่านมาจากสองทีเนาะ แต่บอกว่าแซ่บ
อนุญาตนะคะเสียงแทรกซ้อนมาเยอะมากๆเลย <laughs> ปิด
ท่านหน่วยงามๆใส่ตะแว่นตาเนาะ <laughs> เอิ้นตาน้อมเลย <laughs> เจ้าเอิ้นตาน้อมเจ้าบ่ต้องมาเอิ้นข่อยเด้อ <laughs> แซ่บค่ะยายไลซิมเบิ่งทุกต้นแล้วมีแต่ต้นแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวยายไลจะเอาไปล้างค่ะได้เยอะค่ะ3 กิโล ได้หลาย
ตาแซ่บค่ะเอามาสู่เบิ่งเนาะใกล้ๆค่ะเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> งามงามค่ะกินแล้วแซ่บบักทันสองสาย
ตอนนี้มัน กินแซ่บค่ะยังบ่ได้ล้างค่ะตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะเพิ่งเอามาค่ะยายไลเพิ่งพุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้างค่ะ <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs>
หวานเปรี้ยวคนละรสชาติแต่รวมๆอร่อย <laughs> หนาว
ติดใจ หมักท่านจากเพื่อนๆค่ะ เยอะบ่ สวยไหม พ่อตาเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ากินลองเบิ่งเดี๋ยวจะแกะเทนะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่า พ่อตาเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ากินลองเบิ่งเดี๋ยวจะ ตอนนี้มัน กินแซ่บค่ะยังบ่ได้ล้างค่ะตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะเพิ่งเอามาค่ะยายเลยเพิ่ง ตอนนี้มัน กินแซ่บค่ะยังบ่ได้ล้างค่ะตอนนี้ยังบ่ได้ล้างเนาะเพิ่งเอามาค่ะยายเลยเพิ่ง
อนุญาตนะคะเสียงแทรกซ้อนมาเยอะมากๆเลย <laughs> ปิด หวานเปรี้ยวคนละรสชาติแต่รวมๆอร่อย <laughs> หนาว
หอม ท่านหน่วยงามๆใส่ตะแว่นตาเนาะ <laughs> เอิ้นตาน้อมเลย <laughs> เจ้าเอิ้นตาน้อมเจ้าบ่ต้องมาเอิ้นข่อยเด้อ
ค่ะเปลี่ยนมุมทำคลิปมาซิมบักท่านค่ะนี่สายพันธุ์หนึ่งนี่สายพันธุ์หนึ่ง หวาน เปรี้ยวหอมค่ะเปลี่ยนมุมทำคลิปมาซิมบักท่านค่ะนี่สายพันธุ์หนึ่งนี่สายพันธุ์หนึ่ง หวาน เปรี้ยวหอม
จะเทนะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่าติดใจ หมากทันจากเพื่อนๆค่ะ เยอะบ่ สวยไหม พุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้าง <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs>
เอาหมากทันมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งแต่เช้าเนาะค่ะบอกว่าหมากทันงามงามพี่น้องบ่ทันได้แล้วจั่งใดกะขออนุ
ทันหน่วยงามๆใส่ตะแว่นตาเนาะ <laughs> เอิ้นตาหนอมเลย <laughs> เจ้าเอิ้นตาหนอมเจ้าบ่ต้องมาเอิ้นข่อยเด้อ <laughs>
ตาแซ่บค่ะเอามาสู่เบิ่งเนาะใกล้ๆค่ะเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> งามงามค่ะกินแล้วแซ่บบักทันสองสาย
ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ แต่ก็ยังแต่เช้าอยู่เนาะยังหนาวอยู่ค่ะกินแต่เช้าเลยบ่ ก็ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ แต่ก็ยังแต่เช้าอยู่เนาะยังหนาวอยู่ค่ะกินแต่เช้าเลยบ่ ก็ <laughs> จะซิมให้เบิ่ง เช็ดด้วยอันใดเนาะเนาะ เพิ่นเพิ่งเอามาให้เนาะยายไลเพิ่งจะเอาออกมาเทงามเนาะ งามบ่ น้ำใจค่ะถือว่าแซ่บค่ะยายไลซิมเบิ่งทุกต้นแล้วมีแต่ต้นแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวยายไลจะเอาไปล้างค่ะได้เยอะค่ะ3 กิโล ได้หลาย
เอาหมากทันมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งแต่เช้าเนาะค่ะบอกว่าหมากทันงามงามพี่น้องบ่ทันได้แล้วจั่งใดกะขออนุ
จะเทนะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่า
หอม สายพันธุ์ค่ะนี่สายพันธุ์จะเป็นหน่วยยาวๆรีๆสีถ้าหน่วยกลมๆนี่อร่อยคือกันค่ะแต่คนละรสชาติค่ะนี่ คนละรส
พุทราอร่อยมาก กินพุทรานำกันเนาะ ยังบ่ได้ล้าง <laughs> จะซิมให้เบิ่งบ่ <laughs>
ชาตินี่หน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งค่ะถามว่ายายไลมักแบบใดยายไลมักแบบนี้ค่ะแบบนี้แซ่บบ่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
เพิ่นเอามาให้เนาะ เยอะบ่เยอะบ่ ทันสองต้น พ่อตาเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ากินลองเบิ่งเดี๋ยวจะ จะเทนะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่า พ่อตาเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ากินลองเบิ่งเดี๋ยวจะเทนะ เป็นหมากพุทราสองต้น แต่บอกว่า
ชาตินี่หน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหน่วยแบบนี้อีกแบบหนึ่งค่ะ ถามว่ายายไลมักแบบใดยายไลมักแบบนี้ค่ะ แบบนี้แซ่บบ่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
จะซิมให้เบิ่ง เช็ดด้วยอันใดน้อเนาะ เพิ่นพึ่งเอามาให้เนาะยายไลเพิ่งจะเอาออกมาเท
อนุญาตนะคะ เสียงแทรกซ้อนมาเยอะมากๆเลย
ปิ้นให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ แต่ก็ยังแต่เช้าอยู่เนาะยังหนา